ทักทายครับเพื่อนๆอยู่กับผมโป้ย Number8Snap เหมือนเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับ JDM นะครับ เคยอธิบายไว้ว่า JDM คืออะไรนะครับ JDM ก็คือ Japan Domestic Market นั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะข้ามฝั่งครับไปทำเกี่ยวกับ USDM บ้างครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า USDM นะครับ แต่อาจจะไม่รู้ความหมายว่าจริงๆแล้วเจ้า USDM เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาอธิบายให้ฟังสั้นๆ ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ ให้รู้ว่าเจ้า USDM เนี่ยคืออะไรนะครับ พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับกับเจ้า USDM ครับ มาครับเรามาลุยกันกับเจ้า USDM นะครับ เรื่องราวของ JDM ถ้าอยากรู้ก็ไปดูคลิปเก่านะครับ มีอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ เรามาเข้าเรื่อง USDM กันดีกว่าครับ USDM เนี่ยย่อมาจากคำว่า United States Domestic Market นะครับ ก็เหมือนกับ JDM นั่นแหละครับ JDM ก็ย่อมาจาก Japan Domestic Market นะครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ ส่วน USDM ก็คือ United States นั่นเองครับ จริงๆ เนี่ยการแต่งมันจะมีหลักการเดียวกับ JDM นะครับ คือการยึดสไตล์ที่อิงมาจากสเปครถที่อยู่ในอเมริกาครับพอรถในอเมริกาเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเช่นกันนะครับ อาทิเช่นถ้าอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆก็อย่าง Honda Civic ครับในอเมริกาเนี่ยในญี่ปุ่นและในไทยเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างเช่น ไฟเลี้ยวมุมส้มหรือว่าของต่างๆนะครับ พวกเบาะพวกภายในเนี่ยก็มีความแตกต่างกันครับ เพราะว่าสเปคที่เขาขายในอเมริกากับญี่ปุ่นและบ้านเราเนี่ยของเนี่ยก็แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างไฟมุมส้มนะครับย้อนกลับไปนิดนึงที่เหตุผลที่อเมริกาต้องเป็นมุมส้มเนี่ยเพราะว่าทางกฎหมายเขาบังคับให้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไฟมันก็จะไม่เหมือนกับไทยและญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการแต่งรถของเราให้เป็น USDM นะครับก็ต้องสั่งอะไหล่จากอเมริกาเท่านั้นนะครับ อาจจะหาได้ตามเซียงกงบ้านเรา ซึ่งก็อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องประมูลใน eBay ครับจะมีของอเมริกาเยอะครับจริงๆเนี่ยการแต่งรถที่จะให้เป็น USDM นะครับไม่ได้มีเฉพาะรถญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เพราะว่า รถบางรุ่นนะครับก็สามารถแต่งแบบ USDM ได้เช่นกันครับอาทิเช่นอย่าง Ford Focus เนี่ยหากต้องการแต่งเป็นรุ่น RS นะครับเป็นรุ่นเฉพาะของ Ford เขาเลยเนี่ยก็ทำได้แค่ต้องสั่งอะไหล่ RS จากอเมริกาเข้ามาเท่านั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าการแต่งรถแบบ JDM และ USDM เนี่ยต่างก็มีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ ซึ่งหลังๆต้องบอกว่าการแต่งสไตล์ USDM เนี่ยในบ้านเราเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ของที่เป็น USDM เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งนะครับ ความหายากทำให้หลายๆอย่างนะครับ ราคามันดีดสูงขึ้นไปนั่นเองครับ แต่จริงๆของหลายๆอย่างที่เป็นสเปค USDM นะครับก็มาจากญี่ปุ่นก็มีนะครับ แต่ว่าเขาผลิตเพื่อให้ใช้ในประเทศอเมริกานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้าวของต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เหตุผลที่เราเอาของพวกนี้มาใส่รถนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องการหนีความจำเจครับอาทิเช่นเราอยู่ไทยนะครับ เราก็อยากใส่ของที่เป็น JDM หรือเป็น USDM นะครับ เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับรถของเรา แต่ว่ารู้หรือไม่ครับว่าบางทีที่ญี่ปุ่นหรือที่อเมริกาเนี่ยบางคนก็หาของจากไทยเราเนี่ยเข้าไปใส่ก็มีนะครับ เพราะว่า มันก็ทำให้เกิดความแตกต่างกับรถคันอื่นๆนะครับ เหตุผลก็คือเราแค่อยากจะทำให้รถเราต่างจากคนอื่นเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าคำว่า USDM เนี่ยหลังๆเนี่ยมีการนำไปใช้ในการแต่งรถนะครับ ซึ่งแนวอเมริกาเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า USDM นะครับ ก็คือการทำให้รถเตี้ยนะครับ การโหลดแบบ stance หรือว่าการทำให้รถเนี้ยบ เช่นอุดห้องเครื่อง เอาสายไฟเก็บโล่งย้ายสายไฟเข้าแก้ม แล้วก็โหลดให้ล้อชิดมี fitment สวยๆ เป็นแบบ stance หรือว่าแบบฝัดนะครับเขาก็เรียกว่าเป็น USDM นะครับ จริงๆ บ้านเราเนี่ยใช้คำเรียกว่า USDM นะครับ การแต่งรถสไตล์นี้แต่จริงๆ มันเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าจริงๆ USDM เนี่ยมันก็เหมือนกับ JDM เลยครับ การเอาของสต็อกโรงงานของเขามาใส่รถเรานะครับ เพื่อให้เป็นสเปค US สเปค Japan นะครับ ไม่ใช่การแต่งรถด้วยการทำให้คลีนหรือว่าโหลดหรือว่าใส่ล้อที่มันเป็นแบบพวก Rotiform นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นแบบนั้นไม่ได้ทำให้รถเรากลายเป็น USDM นะครับ การเป็น USDM ก็คือการเอาของที่อยู่ที่อเมริกามาใส่รถเรานั่นเองครับ แบบนั้นถึงเรียกว่าเป็น USDM นะครับ โอเค วันนี้ก็สั้นๆนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมโป้ยน้ำเอ็กซ์แนปไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ